เจ้าเด็กสาว3คนแก๊งโรงพยาบาลนี่นะคะ รู้ไหมว่ามีหน้าที่คล้ายคลึงกับเทพีสามพี่น้อง Moirae ด้วยนะ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่าโชคชะตาของเราเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นด้ายไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะคะ เทพีมอยเรเนาะพี่น้องนะคะที่ทำหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเส้นด้ายค่ะ
ซึ่งเป็นเทพีสาม
คนนึงเนี่ยมีคนที่ทำหน้าที่เป็นคนที่เริ่มถักทอเส้นด้ายนะคะ ส่วนคนที่2เนี่ยก็จะมีหน้าที่จัดแยกเส้นด้ายนะคะ ที่มีความยุ่งเหยิงเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็โอเคตรงนี้เป็นเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ทุกๆตำนานเนี่ยพูดตรงกันหมดเลยว่าเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดแล้วก็ดูน่าเกรงขามมากที่สุดทำหน้าที่คล้ายๆยมทูตค่ะคือการตัดเชือก ซึ่งหมายถึงการจบชีวิตของคนคนนั้นนั่นเองค่ะทุกคน
พอเห็นทั้ง3คนนี้แล้วนะคะ เราก็เลยเผลอนึกถึงแก๊ง3หน่อที่อยู่โรงพยาบาลกันทั้ง3คนนะคะ ซึ่งก็คือเจ้าน้องอุยนะคะ เนมุ แล้วก็โทกะนั่นเองค่ะทุกคน ถึงหน้าที่เขาจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะคะ แต่มองแวบแรกเราก็แอบทำให้รู้สึกเหมือนกันว่า คนนึงก็คือแบบเป็นคนที่เก็บงำความสิ้นหวังของทุกคนไว้ คนที่2เนี่ยคือคนที่แปลสภาพของมันทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนมันเป็นพลังงาน ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็คือความเหมือนกับการเห็นแจ้งเห็นประจักษ์นะคะว่าเหมือนรู้แล้วว่าโอเคแปลงร่างเป็นแบบนี้แล้ว แล้วจะทำยังไงต่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเผลอทำให้นึกถึงเจ้าสามหน่อนี่เหมือนกันนะคะ โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมทั้งหมดขึ้นนะคะ มันก็คือเกิดจากกลุ่มของเด็ก3คนเนี่ยแหละที่เป็นความคิดแบบเด็กๆนะคะ ที่เหมือนกับว่าอยากจะดึงอำนาจของเจ้าคิวเบเนี่ยมาใช้ โดยที่เขาไม่ได้รู้เลยนะคะ ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง น้องอุยเนี่ยนะคะ ก็เลยอาสาเองว่าเดี๋ยวเราจะทำพันธสัญญากับคิวเบกันนะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่เป็นคนที่รวบรวมพลังของสาวน้อยเวทมนต์ทั้งโลกไว้เอง เราก็เลยนะคะเปรียบเจ้าน้องอุยเนี่ยเป็นเทพีโครโทนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นคนเริ่มปั่นเส้นด้าย หรือคือเป็นคนที่ให้กำเนิดชีวิตของมนุษย์นั่นเองค่ะในขณะที่เจ้าโทกะนะคะ ก็ทำหน้าที่คล้ายที่สุดและในตำแหน่งของเทพีลาคิลิสค่ะ ซึ่งทำหน้าที่แยกนะคะ แยกเส้นด้ายที่ถูกทอมาจากคนแรกนั่นเอง แล้วเราก็เป็นคนแยกว่าเนี่ยเป็นตอนเกิดนะ เนี่ยเป็นตอนชีวิตช่วง 15-20 นะ ฉันจะเป็นคนแปลงเอง เจ้าโทกะก็เป็นคนบอกเองนะคะ ว่าเขาจะเป็นคนแยกจากของอุยเองนะ ในขณะที่คนสุดท้ายนะคะบังเอิญหน้าที่และบทบาทในอนิเมะแล้วก็ในเกมเนี่ยมันค่อนข้างลงล็อกมาก เพราะว่าเจ้าน้อง hiiraginemu เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่รู้แจ้งรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้นะคะ น้องก็เลยทำหน้าที่คล้ายๆเทพีอาร์โทรโพสนั่นเองค่ะทุกคนที่ทำหน้าที่เป็นคนที่มีหน้าที่ต้องตัดเส้นด้าย อันนี้มาจากเหตุการณ์ความผิดพลาดของทั้ง3คนนะคะ ที่เกิดขึ้นว่าพยายามจะช่วยคนแต่ว่าเจ้าเนมุเนี่ยก็เลยต้องทำหน้าที่นะคะเป็นเทพีอาร์โทรโพสจำเป็นก็คือทำหน้าที่เหมือนแยกวิญญาณของอุยเนี่ยออกจากร่างก่อนร่างกับ soul gem เนี่ยอยู่คนละที่เลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างคล้ายนะคะกับเทพีอาร์โทโพสเลย ทั้งหมดเป็นทฤษฎีเราเองนะจ๊ะ